มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กัน นภัทรลงภาพเบะปากมองบน หลังมีข่าวมารีซุ่มคบพิชญ์กาไชย งานนี้ทำเอาสายเผือกหูผึ่งกันเป็นแถวนะคะ หลังจากที่ข่าวลือหนาหู ว่านางเอกสาวมารีเบิร์นเนอร์นั้นหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง เพราะเธอกำลังแอบซุ่มศึกษาดูใจอยู่กับพิชญ์กาไชย จนกลายเป็นประเด็นฮอตขึ้นมาเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นใหม่เข้ามาเมื่ออดีตคนรักของมารีอย่างหนุ่มกัน นภัทรนะคะ ได้โพสต์รูปภาพตัวเอง เบะปากมองบนในอินสตาแกรมส่วนตัวของกัน นภัทรค่ะ โดยในแคปชั่นนะคะ ใส่เพียงแค่อีโมจิรูปมองบนเท่านั้นค่ะ ซึ่งเมื่อแฟนๆได้เห็นต่างก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายนะคะ โดยบอกว่านึกถึงประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นเลย อาทิ เข้ากับเหตุการณ์ เดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีก ทุกคนเกียมหลบ ใจพี่มันได้ มองบน ทันเหตุการณ์พอดีเลยนะพี่กัน เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ